คลิปนี้จะมาแนะนำการย้ายกระเป๋าจากกระเป๋าอื่นๆ ที่มี seed phrase อยู่แล้ว สิบสอง คำ สามสิบสอง คำ ยี่สิบสี่ คำแล้วแต่นะครับ มาย้ายกระเป๋ามาไว้ใน MetaMask นะครับ Blockchain Wallet หน้าตาแบบนี้ครับ โหลดแล้วกด Open ได้เลยรอสักครู่หนึ่ง Start ครับ มาถึงตรงนี้เราจะต้องเลือก Import ข้างบนนะฮะ using Secret Recovery Phrase คือด้านบนนะครับ ข้างล่างสำหรับการสร้างกระเป๋าใหม่สำหรับท่านที่ยังไม่มีกระเป๋านะ กดด้านบนครับ ติ๊กถูกครับ แล้วก็กดมาล่างสุด ติ๊กถูกอ่าเป็นการเตือนนะครับ ท่านไหนที่จะอ่าน ด้านบนครับ อันนี้ ให้นำ สิบสอง คำนะครับ ที่จากกระเป๋าเดิมของท่านมาใส่ด้านบนเลยครับ อันนี้ขออนุญาตด้วยความรวดเร็ว Copy เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างล่างครับ ใส่รหัสอย่างน้อย แปด ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ผ่านไหมนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่แนะนำให้ตั้งลักษณะนี้นะครับ Import ครับ อ่า เห็นไหมฮะตั้งไม่ได้นะครับ ตั้งไม่ได้ <laughs> ง่ายไปขนาดนี้นะ โอเค เขาให้ผ่านแล้ว แต่ว่าไม่แนะนำให้ตั้งลักษณะนั้นนะครับ done ครับ นี่นะครับ enable ไป เท่านี้นะครับ อันนี้เราไม่ต้องนะ ใครจะกดทัวร์เท่านี้เองครับ เราก็จะได้กระเป๋าเดิมของเรามาอยู่ในตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้เรามาเลือก Network นะครับ ว่าเราจะใช้ Network ไหนที่เราใช้กันในตอนนี้คือ Polygon Mainnet ก็ไปเลือก Polygon Mainnet ได้เลยนะครับ เท่านี้เองก็จะมีกระเป๋า ที่เราเคยใช้ใน หรือเคยเปิดไว้ในแอปอื่นๆ มากู้คืนใน MetaMask ได้แล้วนะครับ